และลำดับถัดไปคือดาวซิริอัส A มันเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างไสวที่สุดในยามค่ำคืน จนเราสามารถมองเห็นมันได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งความจริงแล้ว ดาวที่เรามองเห็นว่ามันเป็นดาวดวงเดียวนั้น แท้จริงเป็นระบบดาวคู่ Binary Star ที่ประกอบด้วย ดาวสีขาวในแถบลำดับหลัก Main Sequence ประเภท เอ หนึ่ง วี คือ ดาวซิริอัส A กับดาวแคระดาว White Dwarf Star สีจางๆ ที่มีชื่อว่า ดาวซิริอัส B โดยดาวซิริอัส A มันมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสองล้านสี่แสนกิโลเมตร มีมวลประมาณ สอง เท่าของมวลดวงอาทิตย์ และมีค่าความส่องสว่างสมบูรณ์มากกว่าดวงอาทิตย์เราถึง ยี่สิบห้า เท่า มีอุณหภูมิพื้นผิวร้อนจัดถึง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อยู่ห่างจากโลกของเราไกลออกไปประมาณ แปดจุดหก ปีแสง ตรงพิกัดบริเวณกลุ่มดาวหมาใหญ่แคนิสเมเจอร์